ไอ้น้อง มียางขายปะ
มีเจ้าแบบไหนก๊อปเกรดดีหรือเกรดธรรมดา
พี่เอาเกรดดี
เอาแก้มสูงหรือแก้มเตี้ย
เอาแก้มเตี้ย
เอาดำด้านหรือดำเงา
อยากมีดำด้านดำเงาด้วยเหรอ งั้นพี่เอาดำด้าน
รอแป๊บ หมด
เฮ้ย ไอ้อ้วน เอ็งกวนข้าเปล่าวะ ยางอะไรก็มา เดี๋ยวข้าเลือกเอง
ตัวนี้เลยครับพี่ก๊อปเกรด A อย่าว่าแต่ A ธรรมดาให้ A 3 ตัวเลย A A A ครับผม กำลังฮิตเลยครับพี่
งั้นพี่เอาแบบนี้ พี่ชอบแบบเฮ็ด
จัดไปครับ
แต่งได้แค่นี้มันเสียแล้วนะพี่
เดินมาอย่างเท่แต่รถเพ่โคตรเรียบเลยว่ะ
ถึงรถผมจะเรียบนะ แต่ยางผมอะเฉียบนะครับ
ให้ขับรถเดิมอ่ะผมขอเดินดีกว่าเว้ย
แล้วออกรถวันแรกเนี่ยพี่แบกรถกลับบ้านเลยไงล่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นสมัยหนุ่มพี่ซัดเรียบทั้งกลุ่มไปแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยพี่เขาแต่งรถตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว
เฮ้ย
แต่ก่อนนะพี่ก็เป็นนักร่อน
ไอ้สอง
ท้าแข่งซิ่งไปทั่ว
ให้พี่ขับรถสะดวกเถอะ
SUV ซีดานอ่ะไม่ได้แตะเขาหรอกแต่จะแพ้ก็มีแค่ครั้งเดียว
แพ้ยังไงล่ะครับ
ใส่ยางปลอมแข่งตกถนนแท้แทะแทะแทะสเกิร์ตฉีกโป๊ห้าชั้นร้องยังแมว
ไอ้สลัด ไม่ต้องลงก็ได้
ยางก็ก๊อป นี่ขนาดคำพูด พวกเองยังก๊อปอีกเหรอ
เฮ้ย คนอื่นเขาก็ใส่กันแบบนี้ ไม่อยากออกตัวล้อฟรีบ้างหรือไง
จะใช้ของก๊อปปี้ไปทำไม ในเมื่อของจริงอ่ะ มันก็มีค่ามากกว่าสำเนา
คมกิบ ไง เจอของจริงเข้าไปด้วย ซึมเป็นยางในมอไซค์เลยสิพวกเองเนี่ย
โอ้โห พี่ มันหาว่าพี่ใช้ยางก๊อปแบบเนี้ยสายป๊อปไม่ปลื้มว่ะ
เออ ดีแล้ว แล้วเองอ่ะใช้ยางอะไร
ยาง NT 420 SD
ยางดีรถสวย แต่งรถสวยนั่นนี่น้อง ถือว่ามีคลาส
หน้ายางอย่างหล่อเลยเธอลายไฟใครได้เจอก็ต้องเลี้ยวหันมาจ้อง รักเธอตั้งแต่แรกเจอ รักเธอตั้ง แต่แรกเจอจัดไปเลยเธอ 420 SD นะครับ
เฮ้ยนะ ทำงานเสร็จแล้วเหรอวะ
ครับเฮีย
เดี๋ยว ยางชื่ออะไรนะ
ยาง Nitto NT 420 SD
ดีจริงเหรอ ดูนี่ อีกสองจัด
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ 420 SD ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเพลอหนึบเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ใหม่ NT 420 SD ยาง SUV สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ 420 SD ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเพลอหนึบเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ไม่ได้อยากถาม ก็แค่อยากรู้ ใช้ยางอะไรนะ
ใหม่ NT 420 SD ยาง SUV สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
งอกเยอะเราปีนี้ งอกเยอะเนี่ยหูย ไม่อยากตบเพื่อนนะคือเป็นคนตบหัวไม่เป็นอ่ะนึกออกปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกลัวเพื่อนเจ็บแต่เวลาเพื่อนตบกูเนี่ยกูไม่เคยกลัวเจ็บเลยนะ เนี่ยดูดิ
ตบมันต้องตบให้เป็นไง
เอ
ก็มีเสียงเคาะเบาๆมันก็มีเสียงไงวะ
อแต่ไม่เจ็บนะพูดถึงอะ
มันต้อง เบาๆสวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วพบกับ น้ำเหม่งไปแล้ว
น้ำเหม่ง
เราคงอยู่ที่พงศักดิ์ดีเซล
ใช่
ที่เดิม
ที่เดิม
ความรู้เยอะ
โอ้
ปั๊มสาย เสียงตอบรับดีด้วย
โหเสียงตอบรับดีมาก
นี่โปรดิวเซอร์ตูนทุกงาน
ล่าสุดน้ำเหม่งโทรมาทำไม
ไปถ่าย Nitto ครั้งที่แล้ว
อ่า
เจอเขามาแล้วพี่ซื้อกระเป๋าดีกว่า
อ่า อีกแล้วเหรอ
พอวันนี้ปั๊มสายพี่
อ่า ซื้ออีกแล้ว
ปั๊มสายก็ดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวข้างหน้าไปถ่ายแล้วก็พี่ซื้ออีกแล้ว
ข้างหน้าเราจะไปถ่ายเรือยอชต์
พี่ซื้อย้อนดีกว่าขับรถทำไม
ไหนเดี๋ยวเราเสร็จแล้วว่าจะไปถ่ายเครื่องบิน
เรือดีกว่าพี่ ตูนคำนวณแล้ว
คำนวณว่า
คงอีกเยอะพี่
เออ
ถูกป่ะแม่ก็จอดเฉยๆเวลาขายก็ไม่ขาดทุนพี่
เอ้ย
แล้วพอวันรุ่งขึ้น
เธอ
ลืม
ช่วงนี้เขามีตังค์ไงถ้าเล่นไอหมาอะไรของเขานะไอ หุ้นอะไรของเขา
อ๋อคริปโตเคอเรนซี
เออไอหมาอะไรน่ะ
พี่นี่เมื่อวานผมใส่ 17,000 ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ ใช่
ได้แล้ว 20,000วันนี้ไม่เห็นพูดอย่างเงี้ย
เออ
วันนี้บอกพี่
โดนเนี่ย
เมื่อวานมี 20,000 วันนี้เหลือ
เป็นไง
17,000
<laughs> ล่วง
ไม่เห็นพูดเลยสัปดาห์ต่อเนื่องน้าเมงครับยังพาคาขับมาด้วย
ใช่
มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครับคันแรกเป็นมิตซูบิชิ
มาดูคันแรกก่อนเลยดีกว่าครับ มิตซูบิชิ
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
สตาร์ด้าเลย
ทำไมเก่งอ่ะ
เฮ้ยผมรู้เดี๋ยวนี้มาจากน้ำเม่งบอกมาใช่
น้าเมงบอกมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่ ชื่อลีครับ
พี่ลี
ครับผม
พี่ลีมากับมิตซูบิชิสตราด้า
อ่า
พี่ลีปกติทำอาชีพอะไรครับ
แบบอิสระเลยบางทีก็ทำรถมั่งอะไรมั่ง
ทำเองด้วย
อ๋อมี
ใช่
แล้วอะไรทำไม่ได้ก็ไปหาน้ำเองด้วย
อู่เหรอพี่
ใช่ใช่ทำนองนั้นทำนองนั้น
ไปขโมยวิชาน้ำเองมา
แล้วก็ไปเปิดอู่แข่งกันนะเม่ง
ทำนองนั้น
ครูพักรักจำ
ใช
ใช่
่
สไตล์ต่อให้ทำอะไรมาแต่สไตล์มันคนละแบบ
ถูกเขาไม่เหมือนกันหรอก
ถูกป่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนะพี่ลีแป๊บนึงนะ
ครับผม
อยากเอากล้องเลย คันนี้อยู่พี่มากี่เดือนกี่ปีกี่วันแล้วครับ
โอ้เกือบ10 ปีได้แล้วนะ
เกือบ10 ปีทำไมถึงหลงรักมิตซูบิชิครับ
เกือบ10 ปีเลยเหรอ
ทรงมันสวยมันขี่มันดีครับ
ขี่มันดี
ใช่
ไม่คิดจะซื้อ
แล้ว
common rail อย่างเงี้ยเหรอถามว่าตรง
เออ
ไม่คิดนะ
ๆปั๊มสายแม่งได้ลงกว่าหรือไง
ใช่ได้อารมณ์กว่า
ได้อารมณ์ตรงไหนเนี่ยความรู้สึกเราปั๊มสาย
เออ
มันได้ลูกลึกกว่า
ลูกลึกคืออะไรวะอธิบายหน่อยวะลีวะ
ลูกลึก วลีเด็ดว่ะ
ลูกลึกคืออะไร
คือ คือมันต้องถึงรอบมันอะอย่าง common rail เงี้ย หนึ่งแบบ1,000 2,000คือมันติด boost แล้วแต่อันนี้มันต้องแบบ2,000กว่าถึง
อ่า
มีรอบมีรอบ
3,000 ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นรถเบนซินฮอนด้า
เออมีรอบ
อ่าใช่ใช่
สายรอบสายรอบ
อ่า
ใช่ทำนองนั้น
รอบหมุนลึกๆถ้าเป็นเทอร์โบมีรอบก็ต้อง RB26
ใช่ชอบทำรอบชอบ
ใช่ใช่
หมุนแบบ 7-8 พัน
ทำรอบ
9,000
ใช่ครับ
อันนี้รอบสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้เกือบทะลุห้าเหมือนกันนะบางทีอะ
เฮ้ย
แสดงว่ามันรอบมันเยอะกว่า common rail ใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้มันเป็นท่อนล่างไททันแล้วด้วย
เออ กี่แรงม้าพี่คันนี้
โอ้ไม่แน่ใจนะไม่เคยวัดเลย
เคยวัดปะ เหรอเดี๋ยวเก็บห้องเครื่องโล่งด้วยนะเห็นปะ
สวยว่ะ
เท่นะดูดิ โป๊ปิดหมดเลยนะ
ปิดรูมอ
ใช่
นี่ทำเองไหมพี่
ทำเองหมดทรง
เฮ้ย
สีก็ทำเอง
สี ใช่เก็บห้องเครื่องผมก็ทำเอง
คือไม่ให้คนอื่นแดกว่างั้นนะ คือก็คือจะแบบ
เออ
คนเดียวละ
ใช่ครับ
ไม่แบ่งใครแดกข้าวกันละ
เออ
ตอนนี้เครื่องไม่น่าสนใจแล้ว
สนใจอะไร
สนใจเรื่องสี
เออ
ใช่
ก็ทำสีเองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ที่บ้านเป็นอู่สีเลยป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อู่สีด้วย
ไม่ใช่หูสีด้วย
ที่บ้านไม่ใช่อู่สีด้วย
ทำที่บ้านเนี่ย
ใช่ทำที่บ้านคือแบบชอบอ่ะก็เลยลองทำใช้คำว่าลอง
เออ
เนี่ยก็เลยเอามาเป็น
เนี่ยพื้นอย่างเงี้ยก็จะพ่น
อืม
ก็เอาน้ำราดก่อนพ่น
อืม
น้ำราดพื้นให้น้ำพื้นมันเปียกเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่ก่อนนั้นก็ขั้นสุดท้ายระหว่างนั้นก็ สีโป๊ primer รองพื้นกระดาษทราย
อ่า ใส่เข้าไป
ใช่ใช่
น้ำ
อ่า
โน่นนี่นั่นจุ่มน้ำถูถูถูไอ้จากนั้นคือปลายแต่ยากสุด
อ่า
ใช่
คือตอนลอกสี
เออ
ตอนลอกเนี่ย
ปวดหัวปวดหัว
บันเทิง
ไม่อยากทำอะ
<laughs>
น้ำเต้าหู้กู้โลกคืออะไรครับ
ชื่อเฟสครับผม
ชื่อเฟส
คือเอาของเพื่อนมาอีกทีหนึ่งเฟส
มึงทำสีได้
เออ
มึงทำเครื่องได้ แต่มึงสมัคร Facebook ไม่ได้
บอกเฟสไม่ได้
ด้านในมีเบาะนาซาด้วยนะ
ครับผมบอร์ดนาซาเป็นตัวท็อป
ผมก็มีจอนะ
เป็นไง เนียนไหมเนียนไหม
ของสักดีเซลมีเครื่องเสียง
อืม
ผมชอบคอนโซลกลางที่เขาตีปีเนียมากเลยพวงมาลัยก้านโย
กูไม่เดิน
ก
ได้แล้ว
กระยก
รถใช้ชีวิตประจำวันปะ
เอาขี่ทุกวันเลยดีกว่า
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลย ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ขี่เลย
คู่ใจ
คู่ใจเลยครับ
คู่ใจขับปั๊มสายมา ถามตรงๆ modify แบบนี้ถ้าวันนี้คว้ากุญแจให้ไปสงขลาไปได้ไหม
ผมไปได้นะผมมั่นใจ
นี่
ผมมั่นใจรถผมว่าผมไปได้
นั่นกับว่ามันไว้ใจได้ใช่ไหมในระบบของปั๊มสาย
ใช่ ครับผม
บอกนิยามหน่อยนะเม่งในความรู้สึกเราเป็นไง
ง่ายเลยอ่ะคือคุยง่ายหมดแล้วแบบเข้าใจอ่ะคือเราเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราอยากได้อะไรเราบอกเขาอะไรเงี้ยเขาก็จัดให้ได้ใช่คือเหมือนแบบเขาเข้าใจศัพท์เราด้วยอะไรเงี้ย
อธิบายปุ๊บเข้าใจปั๊บ อ๋อ
ใช่
ไม่ธรรมดานะแต่ว่ามันไม่ธรรมดานะ
ใช่
ประมาณนี้คันนี้เดี๋ยวเจอกันต่อไปขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
กลางครับพี่สวัสดีครับสวัสดีกลางครับ
รายการเราเริ่มแล้วครับมันกด record ตั้งแต่ก่อนพี่เดินมาแล้วครับไม่แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับ
ครับผม ผมหนุ่มสายหนึ่งครับผม
หนุ่มสายหนึ่ง
ใช่ครับ
พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ใช่ครับ
ฮะ พี่มาถึงนี่เลยเหรอ
ครับผมทำกับน้ามารุ่นแรกๆเลยครับ
ก็เขาก็มีรถเขาก็สายหนึ่งมานี่มันทำไมเขาจะมาไม่ได้
มันไกลไง
มึงก็พูดแปลกๆ
ครับ
พี่เขาก็จะขับรถมาได้ทำไมอ่ะ
ไกล
ไม่ไกลครับถ้าใจเราไปถึงอ่ะยังไงก็
ไกลไม่ไกลเหรอ โอ้โห
ถ้าใจมันไปถึงเนี่ย
ใช่ครับที่ไหน
เชียงรายก็แค่ปากซอย
ใช่ ต้อง
ถ้าน้ำเหม่งอยู่เบตงไปไหมพี่
ไปครับ
เฮ้ย
แล้วก็แบรนด์รอยัลตี้เขาดีป่ะ
ของจริง
ที่ไหนมีของดีเราก็ต้องไป
นี่เป็นไง
ของดีสำหรับน้ำเองคืออะไร
เมา
เมา
มา
ครับ
เอกลักษณ์ของเขา
เห็นปะจบปะจบปะ
เวลามาเป็นไงนะเม่ง
นะไปเว้ย
ไปไหนอะ
ไปไหนลุย
ลุยไหนอะ
อย่างที่ว่า
อ๋อไหว้พระไหว้พระกูว่าไหว้พระแหละ
อ๋อ ไปทำรถ
แต่เขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเวลาเมายิ่งตลก
สวมวิญญาณน้ำเองอะ
อ่า อ่า
ตอนนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นเครื่องรหัส CD56 อะครับ
คนละตัวกับรถแข่งนะ
ใช่ครับของเขาจะเป็น CM40
อะไรใหม่กับอะไรเก่ากันครับ
จริงๆตัวนี้เก่ากว่าแล้วก็ถึงจะมาเป็นรุ่นสตาร์ด้าอันนี้ L200
อันนี้คือตรงรุ่น L200 เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำอะไรบ้างครับพี่
ไส้ในเดิม
ข้างใน standard
พวกฝาสูบก็มีการขัดลื่นเปลี่ยนแคมไอดีไอเสีย
ครับ
สไตล์ของเราเองครับ
ทำเบื้องต้น
อืม
ไม่ได้แบบเฮฟวี่เวทนะเฮฟวีเวทมันต้องทำไส้
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือทำ
อ่า
ถ้าศัพท์วัยรุ่นสมัยนี้เขาเรียกว่าทำไล่ข้างไล่ข้าง
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไล่ข้างไล่ข้าง
แต่อินเตอร์ใหญ่นะ
ครับ
มีเท่าไหร่พี่เขาทำไม
ล่าสุดอันนี้เอาจริงนะคันนี้แชมป์2สมัยแล้ว
นี่เป็นไง
นี่ ไม่อยากจะคุยไม่อยากคุยสองหมายเว้ย
ใช่ครับวิ่งเวลาดีสุดอยู่ที่
เวลา
11.8
โอ้โห
เป็นงั้น
ต้องมี500ม้ามึง
ไม่น่าถึงนะ ไม่น่าถึง300ผมว่า300 300นิดๆเนี่ยน่าจะได้อยู่
300 นิดๆด้วย
11.8
เครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่องรอบ
ครับ
ครับแต่เราพยายามดึงให้ลงพื้นให้ได้มากที่สุดมันก็ เห็นเวลาคือม้าเยอะมันไม่ลงพื้นก็เป็นไปได้
เขาเรียกว่ามันพอดีดีกว่า
ใช่ครับมันพอดี
มันพอดี
บอกตรงเปิดฝาโปรงมาให้กูขี่อีโวกูท้าไส้แตกเลยเนี่ย
เออ
ทำไมรู้จักกันในคุปคีโวมันโอ้โหรถกูเปิดมาเนี่ยโอ้โห
โอ้ยอลังการ
อลังการ
กูต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้ว
ครับ
เจองี้อย่าไปท้า
อย่า
11-8
มีไว้คุยกับเขาได้
นี่
มีไว้คุยมีไว้สร้างมิตรภาพ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไว้ได้คุยกับน้องๆเพื่อนๆ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเราไปแข่ง
ไปนี่คือเดินทุกซุ้ม
อ่า
โอ้ประตูคาร์บอนไปแล้ว
ครับเพิ่งเปลี่ยนครับเพิ่งเปลี่ยนเลยเนี่ยล่าสุดเลย
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
เบาะซูบารุ STI
คือ
อืม
เบาะเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไรน้ำหนักมันขาดเยอะถ้าเบาะ มันเบาอ่ะน้ำหนักมันยิ่งขาดไง
อ
ก็เลยืต้องคงเบาะนี้ไว้ก่อน
ม อืมโอเคนะ
คือมันเป็นรถไม่ใช่รถถนนแล้ว
ใช่
ใช่ไหมพี่
แต่ก็คลีนๆครับผมไม่ได้แต่งฉูดฉาดมากมาย
คือ
อืม
ไม่ได้ดุดันแต่อย่ายุ่งกับกู
ใช่กูพร้อมอ่ะพร้อมกับโจรอ่ะ
ผมว่าจอดในบ้าน
อ่า
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งขับทิ้งไปหาน้ำเองไป
ใช่
โอ้
ปาร์ตี้กันหน่อย
ไม่ได้ขับเลยครับจอดอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรออืม
เนี่ยล้างรถก็มาเลยเนี่ยน้องเหม่งเขาชวนมาก็มาเลย
เพราะมันไม่มีพรมพื้นใหญ่แล้วไง
อืม อ่า
ขี่อย่างเงี้ยแล้ววันนี้ขี่กลับเนี่ย
ไม่ครับสไลด์
เฮ้ย
ถ้าขี่กลับตายครับ
ร้อนโหประตูก็เปิดไม่ได้แอร์ก็ไม่มี
ไปถึงว่าตีนพองอ่ะ
แอร์ไม่มี
เออ
ปกติทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
ผมอยู่กับอาชีพเซลล์ขายรถ
ครับ
ทุกวันนี้ผมก็ยังจับรถขายด้วยอะไรด้วย
อ่า อืม
มิตซูเนี่ยเวลาเขาออกแบบที15 ปีเขาถึงจะเปลี่ยนทีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
อืม
ก็สองโมเดลเปลี่ยนเครื่องทีอ่ะ
ใช่
บางทีไม่เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนแต่ฝา
ใช่ใช่
ท่อนล่างเดิม
minor change minor change อยู่นั่นน่ะ change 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 นิดๆหน่อย
เออ
ก็ดูไททันแต่กี่ปีแล้ว change อ่ะ
ๆใช่
โอ้โห
คนอื่นเนี่ยเขา all new เขาไป
ใช
ใช่ใช่
่
โคตรพ่อโคตรแม่ all
อันนี้
ใช่
new
change อย่างเดียว
ใช่
นี่ก็ change อย่างเดียว
ครับเขานานเขาถึงจะ เปลี่ยน
minor change นะไม่ใช่ new ไอ้นี่ไม่ใช่ model change นะ
มิซูเขาเลยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเขามองการไกล
L 200เป็นดีไซน์รถกระบะที่คลาสสิกที่สุดนะครับ
อืม ใช่ครับ
ผมบอกเลยถ้าอเมริกาเนี่ยอีซูซูวิ่งเนี่ยฝรั่งไม่ชอบ
อันนี้เห็นด้วย ใช่
ฝรั่งไม่ชอบแต่ถ้า L 200 Big M ยุคนั้น
อืม อ่าใช่
Clarity X เล่นทั้งโลก
ใช่
ใช่ครับ
เล่นทั้งโลก
ใช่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 
แล้วมิซูตอนนี้แพงที่ออสเตรเลียกำลังเล่นเพราะออสเตรเลียเป็นเมืองรถกระบะเขาไว้ขับเข้าทะเลทราย
เออ อ๋อ
กำลังเล่นแล้วของแต่งตัวนอกเนี่ยจะไปอยู่ที่ออสเตรเลียหมด
เหรอ
อันนี้ผมศึกษามา
อุ้ยเจ๋วว่ะ
ว่าผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกัน L 200 L 200 สุด
<laughs> อีกแล้วรับสายรับสาย
body ตัดข้างหลัง
อี
ย่นขึ้นมา
เท่นะอย่างนั้นอ่ะ
โค้งกระซี
โก้ปั๊มสาย
ก็ที่ได้อารมณ์อยู่นะได้อารมณ์อยู่นะ
เออ รถเพราะรถไม่แพงไง รถไม่แพง
ได้อารมณ์อยู่นะขอบคุณครับคุณพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถคันนี้ครับ
อันนี้
เจ้าของมาแล้วครับอยู่ข้างๆหน้าตาไม่คุ้นเลยสวัสดีครับ
ไม่คุ้นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ผมน้ำเม่งบางมดครับ
น้ำเหม่งครับทางนู้นดีกว่าครับเฮ้ยน้ำเหม่งหน้าคุ้นเหมือนที่เราสัมภาษณ์ที่แล้วอ่ะ
คุ้นๆนะแต่
ทำไมคนที่นี่
ไม่ใช่มั้ง
ทำไมคนที่นี่เขาหน้าตาเหมือนกันวะ
ชื่ออาจคล้ายๆอ่ะ
ผมว่าผมเคยเจอที่ไหนคุ้นๆนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเหมือนกันมั้ง
ไม่ใช่แล้วมึงอ่ะไม่ใช่แล้ว
ประทับใจเลยตัวน้ำเหม่งครับ
ไม่รู้กันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคุณไปทำรถอู่เขาคุณไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ เอาแล้วนะเบ่งนะ
น้ำเอกถามตัวเองว่าน้ำเอกชอบอะไร
อ้าว เจ้าของอู่ไปไหนครับ
ไม่รู้ไง
เออ
ตายแล้ว
วันนี้คอนเทนต์น้าเหม่งเขาแล้วคุณมาทำรถคุณชอบอะไรตัวน้าเหม่งเขา
เขาคุยดีอ่ะ
อ๋อ ไม่ไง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 ไม่ดีเนี่ย
ชงหวานเจี๊ยบเลย พี่เจ้าของคันนั้นบอก
เออ
เวลาตาเยิ้มแล้วราคาติดหาจริงไหมเราอ่ะ
อ่า
ลองมาแล้วครับ
เนี่ย
เราติดห้าเอาไงวะ ลุยแม่งเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เลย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 
คันนี้เป็นรถ
สายเลย
ของน้า
เป็นรถน้องชายที่แถวบ้านครับผม
อ๋อ
แนะนำหน่อยนะคันนี้มันเครื่องระบบไหน
ตอนนี้เป็น 4JB
4JB
2008 เทอร์โบ
2008 เทอร์โบ
เราก็มาอัพเป็นเปลี่ยนเป็นเทอร์โบให้มันโตขึ้น
เทอร์โบโตขึ้น
อ่า
โบ 3,000
โบ 3,000
มีหัวใจคือปั๊ม
แต่คันนี้ต้องใช้งานชัวร์เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไม
ก็ดูดิ
กองเดิม
ไม่ได้ซิ่งอ่ะ
อ๋
ใช่
ไม่ได้ซิ่งเราใช้งาน
ออ่า
นี่ระบบใช้งานประหยัดน้ำมัน
ควัน
อ่า
เฟืองท้าย
ไม่ดำ
มันไม่ดำนิดหน่อย
อ่า
มีบ้างครับ
ปั๊มสายยังไงต้องมี
อ่า
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ผมพูดอย่างหนึ่งไอ้น้องๆที่ขับดีเซลหลังถนนน่ะไอ้ที่ไม่มี
ครับผม
จริยธรรมอันนี้ก็มีนะผมว่าน้าก็รู้
อืม
ครับผม
ไอ้ที่ควันดำไปสร้างความก่อกวนในชุมชนเนี่ย
อืม
นั่นก็มีเลิกซะนะ
อืม
แต่คนที่พูดถึงรถดีเซลแล้วเหมารวมว่าดีเซลทุกคันเนี่ย พอควันดำหน่อยนึงขยะ
จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออ
นะเคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ พวกนี้มันเป็นปั๊มสายครับ
ใช่
ในยุคของมันเนี่ย เอาป้ายแดงเลยนะ เกียร์สูงรอบไม่ได้แล้วกดคันเร่งเต็มเนี่ย ไม่ดำให้ถีบหน้ากูเลย
ยังไงก็ดำ
ถูกไหมนะ
ใช่ครับผม
มันดำอยู่แล้ว
ดำจากโรงงานอ่ะ
คือแต่มันไม่ได้ดำไปหมึกอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้อย่าเหมารวม
อ่า
บางคนคนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันที่ผมดักไว้นิดนึง
อ่า
ตอบสนองดีอย่าเรียกว่าแรง
เอ๊ะคือว่าสมมติรถเราอะนะจะเปลี่ยนเป็นรถ common rail รุ่นใหม่ๆตอนนี้มันอืดกว่ารถ
อืม
common rail เราทำไปหา common rail ได้ คือรุ่นประหยัดเปลี่ยนเทอร์โบทำปั๊มเปลี่ยนเฟืองท้ายรอบหล่นเลยจาก120 3,000 รอบ
อืม
ตอนนี้
อืม
2,200รถวิ่ง120 เทอร์โบทำงานเร็วขึ้น
ประหยัดมาก อืม
ลมมาอากาศมาขึ้น
อืม
ปั๊มถึง
รอบต่ำ
รอบต่ำถูกต้อง
เทอร์โบทำงานตั้งแต่รอบต่ำ
อ่า
torque มาแบบ flat torque คือมามีให้ใช้ตั้งแต่รอบต้นๆ
อืม อืม
คันเร่งไม่ต้องเยอะแตะเบาๆก็ไปสบาย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ๆอย่างนั้นคือประหยัดน้ำมัน
ใช่เออ
อย่างนั้นคือประหยัดน้ำมัน
ก็นี่ก็เลยว่ารถไม่ต้องถอยรถใหม่ เอาเงินตรงนี้มาเสียตรงนี้สัก 2-3 หมื่น
อ่า
ใช้งานได้เหมือน common rail
แล้วเงินส่วนต่างไปต่อยอดธุรกิจดีกว่า
ยาวๆอืม
ได้
ต่อยอดธุรกิจดีกว่าคันนี้ก็มีล้อ
เออดีดีดี
มีเบาะมีเครื่องเสียงเฮ้ยแต่ข้างในสวยมากนะ
เออ
รถสภาพนี้ผมเห็นหลายคันแล้วหายากมาก
โอ้ยเขาเก็บดีนะ
เขาเก็บดีเขาเก็บดี มันไม่ได้เดิมแต่มันก็มีเครื่องส่งเครื่องเสียงแต่พลาสติกคอนโซลนวมเนิมมันไม่ได้แย่
ใช่ เออก็ยังใหม่อยู่เลย
คือมันยังใหม่อยู่เลย แล้วกลิ่นดี
เออกินดี
บางป้องเลย
โหบางเลยอ่ะ
นี่ดู
พึบเลยอ่ะ
เห็นไหม
โห
เนี่ยของจริง
เนี่ย
นะยังมาอีกคันหนึ่ง คือคันนั้นใช่ไหม
ดูคนนั้นมองไปไกลเห็นเบรกไหมฮะ
เบรก GTO
ถูกต้องครับอันน่า
เนี่ย คุณแม่งไม่ธรรมดาว่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นต่อ
อ่าไปเดินไปเดินไปดูเลย
มาต่อเนื่องคันที่สองของน้าคันนี้เป็นรถไทย
รถลูกค้าเด็กๆแถว
สามโคก
น้าเป็นคนดี
อ่า
ทำรถดี
ใช่
แล้วทำไมผมจะไม่อุดหนุน
อืม
ไกลแค่ไหนก็ไป
เขาก็ไปอ่ะ ของดีอ่ะ
มันไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้ว
เออของดีของดี
อันนี้ทำอะไรบ้างครับนะ
ก็ modify ฝาสูบ สปริงวาล์ว
อันนี้เครื่องเดียวกับน้าใช่ไหม
อ่า
เครื่องเดียวกันแต่
เครื่องเดียวกับรถแข่งนะ
step ใช้งาน
อ่า
เทอร์โบใหญ่นะครับนะโฮเซก
ใช่ครับ HX 40ครับผม
อืมอันนี้ถ้าเกิดใช้งบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนะถ้าเกิดเป็น
HX40
step เนี้ย
step นี้ก็อยู่ประมาณ 50,000
50,000
ไม่แพง
ก็ขับสนุกแล้วนะ
ครับผม
ไม่แพงเลย 50,000
ไม่แพง
ข้างในสวยทุกคันเลย
อืม
สะอาดด้วย
เน้นสะอาด
ข้างในสะอาดทุกคันเลยข้างในสะอาดทุกคันจริงๆรถเก่าเนี่ยนะคนจะทิ้งเพราะหนึ่งคืออะไรเก่าไปจะกินน้ำมันเรารู้คำตอบจากคันนู้นไปแล้ว
อืม ใช่
สองโหโซมหาอะไรไม่ได้
อืม
ถ้าท่านไม่ต้องหาเดิมท่านก็ adapt ได้ใช่ไหมทีมนี้เขาก็ใส่เบาะ
อืม
after market ละ
ใช่
สองคือสุดท้ายเนี่ยจะโทรมขนาดไหนเนี่ยเข้า car care หรือล้างเองบ่อยๆดูดฝุ่นข้างในสะอาดต่อให้เบาะท่านขาดถึงฟองน้ำก็เหอะ
อืม เออ ดูแลรักษาดีอ่ะ
แต่ถ้ามันสะอาด เอี่ยมอรไทยช่วงล่างดำปียางดำ
โอ้โห
แต่ตรงไหนยังไงก็สวยถูกไหมนะ
ใช่ใช่
ครับผม
หม้อน้ำที่ผมเห็นหลายคันต้องใหญ่อย่างนี้ทุกคันเลยเหรอ
เราคันนี้บูทเยอะความจริงอะความร้อนมันขึ้น
อืม
แต่ใส่ของลูกอะ ลูกค้าไม่ชอบ
อืม
โชว์เพราะว่ามันการดูแลรักษาเนี่ย มันลำบากบางทีปั๊มน้ำไม่ทำงานอะไรไม่ทำงานเนี่ยลูกค้าดูไม่ค่อยเป็น
อืม อืม
แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยเราบอกลูกน้าลูกเดียวได้ไหมได้แต่แพงหน่อยนะ
อืม
เราก็ขยายมันใหญ่หน่อย
หนากับบางอะไรระบายความร้อนดีกว่ากัน
บางระบายความร้อนได้เร็วกว่า
อืม
แต่หนาเนี่ยมันจุน้ำได้เยอะกว่า
อืม
การระบายความร้อนเราต้องดูด้วยว่าพัดลมมันพอไหมหนาเนี่ยได้เปรียบกว่า เพราะพัดลมเรารู้แล้วว่ามอเตอร์ตัวเนี้ย4สาย หรือ2สายถ้า4สายแรงกว่าอยู่แล้วกินไฟไหมกินแต่ว่ามันแรงระบายความร้อนหม้อน้ำได้หนากว่า
อืม อืม
หม้อน้ำหนาก็ได้เปรียบ
ลดความร้อนขึ้นแล้วใส่หม้อน้ำหนาแต่ลืมคิดเรื่องพัดลมไฟฟ้า
อืม
อ่า
อืมใช่
ลืมคิดเรื่องฟรีปั๊ม
อ่า
เราคิดว่ามันหนาผมลงทุนซื้อยี่ห้อแบรนด์เนมนะ
เออ
อ่า
ใบ 20,000 นะ
เราคิดว่าดีอ่ะ
อืม
ร้อนกว่าเดิมร้อนกว่าหม้อน้ำเจเดิม
อืม
ใช่มันระบายไม่ได้อย่างนั้น
มันระบายไม่ทัน
ไม่ได้ไม่พอ
ตอนแรกคิดว่าดีออกจากบ้านกว่าจะถึงที่ทำงานความร้อนยังไม่ขึ้นแต่พอรถติดมันขึ้นปั๊บมันไปเลยนะ
เออ เออ
เพราะฟรีปั๊มมันทำงานไม่ได้แล้วมันเป่าไม่พอ
มัน ถ้าให้ง่ายมันก็มีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย
ถูกต้องไม่ได้การใส่หม้อน้ำใหญ่คุณต้องดูประกอบเรื่องระบายอากาศสองคือดูพื้นที่
อืม อืม
สเปซว่ามันเหลือไม่เหลือ
เออเหลือยังโล่งให้ระบายอากาศได้ดี
เพราะหม้อน้ำก็ใช้ได้กับอินเตอร์ถูกไหมน้ำเอง
ใช่ครับ
อินเตอร์ใหญ่ไปก็ไม่ดี
อืม อ่า
ใช่
เล็กไปก็ไม่ดี
เออ
มันต้องพอดีพอดี
อืม
ใช่
ใครจะสปอนเซอร์น้ำเองนะ เข้ามาเลย
<laughs> เออ
อืม
เข้ามาเลยเปิดรับสปอนเซอร์ไหม
เออ
รับครับ
อ่า
เปิดเลยมาเข้ามาถ้าท่านอยากโอ
เออ
s คูล
ใช่
วัยรุ่นโอ s คูลเว้ย
ใช่ ปั๊มสายหล่อๆใช่
คือ เราไม่ได้บอกว่าเราจะแรงกว่าเขามันเร็ว แต่เราจะเชิญชวนสายโอ s คูล
เออ
อนุรักษ์วัฒนธรรม
ใช่
คนเราต้องมีเว้ยคนเราจะทันสมัยอะไรได้ไง
ปั๊มสายไทยแลนด์อะไรก็ว่าไป
ถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยเทคโนโลยีเรื่องรถไปถึงไหนยังขับทำไมปั๊มสายนาฬิกาวันนี้ควรเป็นดิจิตอลแต่มันยังใส่นาฬิกาเข็มมันอยู่วะทำไมนาฬิกาเข็มไม่แพงดิจิตอลวะถูกไหมนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องอนุรักษ์นิยมเปิดสปอนเซอร์เว้ยเข้ามาเลยตามเบอร์ข้างล่างนี้อู่น้ำมันเข้ามาเข้าใจไหมแล้วใครจะทำหัวฉีดก็มาที่อู่ที่นี่อู่อะไร
พงศักดิ์ดีเซล
นายยังรู้เลยพงศักดิ์ดีเซลไม่ว่าจะเป็นปั๊มไม่ว่าหัวฉีดก็เข้ามาได้ทั้งสองอู่ขอบคุณพี่ๆทั้งหมดที่เดินทางมาในวันนี้และขอบคุณฝนฟ้าอากาศที่ไม่ตกขอบคุณน้ำเองที่เลี้ยงน้ำพวกเราขอบคุณพื้นที่จากน้ำพงศักดิ์วันนี้ขอบคุณที่โต ผู้มีอุปการะคุณของเราเฮ้ยดังๆนี่อย่าหมดแรง วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณน้าเมย์อีกครั้ง พบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่งมีรายการไหนที่เขาทำกันอย่างนี้วะเนี่ยโอ้กูนึกว่าบังสัน
ไอ้น้องมียางขายปะ
มีเจ้าแบบไหนก๊อปเกรดดีหรือเกรดธรรมดา
พี่เอาเกรดดี
เอาแก้มสูงหรือแก้มเตี้ย
เอาแก้มเตี้ย
เอาดำด้านหรือดำเงา
มีดำด้านดำเงาด้วย งั้นพี่เอาดำด้าน
รอแป๊บ หมด
เฮ้ยไอ้อ้วนเอ็งกวนข้าเปล่าวะยางอะไรก็มาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ตัวนี้เลยครับพี่ก๊อปเกรด A อย่าว่าแต่ A ธรรมดาให้ A 3 ตัวเลย A A A ครับผม กำลังฮิตเลยครับพี่
งั้นพี่เอาแบบนี้ พี่ชอบแบบฮิต
จัดไปครับ
แต่งได้แค่นี้มันเสียแล้วนะพี่
เดินมาอย่างเท่แต่รถเพ่โคตรเรียบเลยว่ะ
ถึงรถผมจะเรียบนะ แต่ยางผมอ่ะเฉียบนะครับ
ให้ขับรถเดิมอ่ะผมขอเดินดีกว่าเว้ย
แล้วออกรถวันแรกเนี่ยพี่แบกรถกลับบ้านเลยไงล่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นสมัยหนุ่มพี่ซัดเรียบทั้งกลุ่มไปแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยพี่เขาแต่งรถตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว แต่ก่อนนะพี่ก็เป็นนักร่อน
ไอ้สอง
ท้าแข่งซิ่งไปทั่ว
แต่พี่ขับรถสะดวกเถอะ
SUV ซีดานอ่ะไม่ได้แตะเขาหรอกแต่จะแพ้ก็มีแค่ครั้งเดียว
แพ้ยังไงล่ะครับ
ใส่ยางปลอมแข่งตกถนนแท้แทะแทะแทะสเกิร์ตฉีกโป๊ห้าชั้นร้องยังแมว
ไอ้สลัด ไม่ต้องลองก็ได้
ยางก็ก๊อป นี่ขนาดคำพูด พวกเองยังก๊อปอีกเหรอ
เฮ้ย คนอื่นเขาก็ใส่กันแบบนี้ ไม่อยากออกตัวล้อฟรีบ้างหรือไง
จะใช้ของก๊อปปี้ไปทำไม ในเมื่อของจริงอ่ะ มันก็มีค่ามากกว่าสำเนา
คมกิบ ไง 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 เจอของจริงเข้าไปด้วย ซึมเป็นยางในมอไซค์เลยสิพวกเองเนี่ย
โอ้โห พี่ มันหาว่าพี่ใช้ยางก๊อปแบบเนี้ยสายป๊อปไม่ปลื้มว่ะ
เออดีแล้ว แล้วเองอ่ะใช้ยางอะไร
ยาง NT 420 SD
ยางดีรถสวย แต่งรถสวยนั่นนี่น้อง ถือว่ามีคลาส
หน้ายางอย่างหล่อเลยเธอลายไฟใครได้เจอก็ต้องเลี้ยวหันมาจ้อง รักเธอตั้งแต่แรกเจอ รักเธอตั้งแต่แรกเจอจัดไปเลยเธอ 420 SD นะครับ
เฮ้ยนะ ทำงานเสร็จแล้วเหรอวะ
ครับเฮีย
เดี๋ยว ยางชื่ออะไรนะ
ยาง Nitto NT 420 SD
ดีจริงเหรอ ดูนี่ อีกสองจัด
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ 420 SD ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเพลอหนึบเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ใหม่ NT 420 SD ยาง SUV สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว
สักหน่อยไหมครับ Nitto สักหน่อยไหมครับ 420 SD ไหมครับยางใหม่ยางหล่อนะเธอ ยางเฟี้ยวอย่างเงี้ยคนไหนที่เห็นต้องเพลอหนึบเนียบเฉียบดีนะเออจัด Nitto มันเลยสิครับ
ไม่ได้อยากถาม ก็แค่อยากรู้ ใช้ยางอะไรนะ
ใหม่ NT 420 SD ยาง SUV สายหล่อ สายแต่งไม่ควรพลาด สายบ้านแค่ใส่ก็หล่อแล้ว